ขอบคุณครับ สิมาอีกอยู่เด้อ ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมครับหัวหน้า หอบเลยเป็นบ่ครับ
ไม่เห็นเหนื่อย
กองเหย้าสุดท้ายนี่คือหอบเลย
ไม่เห็นเหนื่อยเลยครับ ไม่เห็นเหนื่อยเลย
ไม่เห็นเหนื่อยเลย เหนื่อยไหมครับพี่ฝน
เหนื่อย
กองยาวสุดท้ายเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
ม่วน
มวน
เมื่อยม่วนหอบทั้งเมื่อยทั้งม่วน
มวน เหนื่อยไหมครับน้องเอกของเรา
หายเหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสวย เหนื่อยไหม
หายเหนื่อยปะไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้วป้าดไหนหันหลังดิหันหลังดิ
อุ้ยหลบทันไหมเนี่ยหลบทันไหมเนี่ย
หันหลังป้า ด
น่าจะเอาแผ่นอะไรนะแผ่นซีดีไปติดตูดเอา
เหรอ
<laughs>
บรรยากาศเตยลาวันนี้นะครับที่อุดรนะครับที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง นี่ครับ ไผมาหันนี่เตยไผมาเตยกองเหย้าทรงไทยกับขวัญใจแฟนมาหันเด้อพี่น้องเมื่อยว่าสั่น
อือหือ
เสียไหมวันนี้ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับมาลัยออนไลน์ด้วยนะครับผมนี่
ช่วยด้วย
มาลัยออนไลน์จาก แม่ซูพี่จีนแล้วก็พี่วิทย์ด้วยนะครับ
เออน่ารักน่ารัก
โจ วลอล
จ้า
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ก็พอประมาณค่ะลูก
ก็ประมาณแต่ว่าไม่เหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อยมากค่ะ ไม่เหนื่อยมาก
สอบถามคุณแม่ก่อนคุณแม่เหนื่อยไหมครับวันนี้ คุณแม่เพิ่งตื่นเหรอ
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลี้ยงหลานทั้งคืน
อ๋อพระเลี้ยงหลานวันนี้ทั้งคืนโอ้วันนี้ออกไปวิ่งเล่นไหมวันนี้มีเกี่ยว
ไม่ไป
ไม่ไป วันนี้ไปไม่ไหวสงสัยเหนื่อย
เหนื่อยหนูเมาแต่เมื่อคืนวาน
เหนื่อย
ขอหนูเยอะใช่ไหมวันนี้พี่ไม่หมานเลย
<laughs> วันนี้ไม่มีใครขอหนูเลยวันนี้หนูเหนื่อย
แสด งว่าวันนี้คนขอน้องเยอะ
หนูเหนื่อยวันนี้น่ะ
คุณนอน
น้องลืม <laughs> หนูนอน
คุณนอน คุณนอนตะวัน
เพิ่นได้กระเป๋าใหม่ได้ชุดใหม่กับอันเกิบใหม่ละดิเพิ่นก็บ่สนใจตัวเดี๋ยวพุ่นล่ะ
คุณนอนแต่หัวค่ำ
เพิ่นกำลังเห่ออยู่
เพิ่นเบื่อพุ่นล่ะ เบื่อพุ่นล่ะ
กำลังเห่ออยู่
กำลังเหือของ
แม่น
พี่
ไม่
เบื่อพุ่นล่ะจังสิให้นะ
กำลังเหือของไม่อยู่ค่ะ
กำลังเห่อของใหม่อยู่เบิ่งเงินในกระเป๋าเพิ่นบักหลายหนึ่งเงิน
ขอบคุณค่ะ
บ่ล่ะ
ในกระเป๋าเพิ่นน่ะ
ผู้หลังเงินเป็นบักหลาย
เงินในกระเป๋าเป็นได้ติปหลายก็
พุ่นน่ะ
ผู้ดาผู้ดาผู้
พวก
ป้า
ใบแดงแดงก็มี
พุ่นน่ะ
นู่น
เพิ่นนอนเต็มอิ่มเพิ่น
นอนเต็มอิ่มตัวมื้อ
นอนอิ่มนอนเต็ม
ไม่พ่อเนี่ย
บรรยากาศเตยลาครับ โอ้ยถอดสุดเฮาบาดนี้ ขอบคุณนี้แม่ราตรีน้ำเด้อครับเด้อครับแบบแจ่วฮ้อน แซ่บๆวันนี้น้องอมรัญญา เหนื่อยไหม
เตยลาเตยลานะฮะ
อันนี้น้องบาสเว้ยน้องบาสพายุพัฒน์หมานคักคุณนะพี่น้องคุณ สวรรค์มาไล่เพื่อนหมานหลาย
มาลัยวนครับวันนี้ขี้คร้านเฮ็ดใหม่ก็เลยเอาอันเก่ามาบ่ได้แกะ
เอามื้อนี้ <laughs> คิวคือบ่ทอกันขาหนึ่งคือตันขาหนึ่งขยาวหัวเนี่ย
น้อยพ่อข้างนี้
<laughs>
ข้างนี้ใหญ่ข้างนี้น้อย
นี่แหละ มันไม่มีอะไรเท่ากันหรอก เสร็จแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้ว ตอนนี้น้องชิงฟ้า <laughs> จะไปอาบน้ำเหรอ
ใช่แล้ว
อาบน้ำแล้วก็ไปไหนต่อเนี่ย
อันนั้นแล้วก็ไปบ้านป้าพี่น้ำหวานเอ้ยจะไปบ้านป้าพี่น้ำหวานแต่
แล้วเข้าบ้านพักวันไหน
พ่อบ้านพักตอนเย็นแล้วเรา
โอ้
แต่ว่าเราจะไปซักชุดก่อนนะ
แล้ว ซักชุดก่อนโอ้ยเกือบคู่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เราจะไปซัก ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนี่ยซื้อมาไหนเอาโชว์ซิ
อันนี้รถของเราเราก็จะ
ยังไม่ได้ใส่เลย
ไปแล้วโอ้เห็นไหมพี่ก็ยังไม่ได้ใส่อยู่ในรถ
ใส่อยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะ ใช่อยู่
เรา ก็จะเดินทางกันต่อ ตอนนี้ พี่แม่น็อกแล้ว <laughs> น็อกไปแล้วครับ งานนี้ <laughs> ตุยแล้วนี่